ทุกคนที่นี่มีน้ำกัญชาสกัดสดขายด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสั่งมากินดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคน น้ำกัญชามาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวอันนี้เป็นแก้วเล็กนะครับห้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็จะมีอีกขนาดหนึ่งเป็นแก้วใหญ่แปดสิบห้าบาทนะครับผมลองสั่งแก้วเล็กนะครับเดี๋ยวมาลองชิมนะครับเรามาเราเฮม เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bear Fuxkrorn Channel นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ สวนบายใจนิ ยาบีฟาร์มนะครับมารอบสองครับแต่ว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ มันแบบ เติมต่อเติมเติมมาจากครั้งที่แล้วเยอะเลยครับนี่วันนี้คนเยอะมากนะครับดู ดูรถนะครับดูจากรถนู่นจอดไปถึงนู่นเลยนะครับโอเคเราไปดูข้างในเลยนะครับ นี่นะครับผมมาถึงทางเข้าแล้วนะครับนู่น ประตูทางเข้านะครับนี่ มีร้านขายของนะครับเดี๋ยวรถผ่าน นะครับเดี๋ยวสังเกตจากรถที่จอดนะครับนู่นนู่นไปสุดนู่นนะครับแล้วก็ข้างหลังผมนี่อีก ไปสุดนู่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ นี่นะครับเป็น เข้ามานี่เราตอนแรกเราจะเจอกับร้านขายของกินร้านเสื้อผ้าแบบนี้นะครับอยู่ข้างนอกนะครับ คนเยอะอยู่ คนขายสุดตรงนี้นะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ทางเข้าก็เก็บตังค์คนละสิบบาทนะครับ เด็กผู้ใหญ่เก็บหมดเลยนะครับดูบรรยากาศตรงโน้นนะครับโน่ไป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  มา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  อืม เข้าปากกาจุจิ เข้ามาจะเจอกับร้านไอศครีมนะครับไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมอ่ะอ่ะโอ้โหโอ้โห เมื่อกี้ก็เอาหน่อยกินตอนนี้ นี่นี่จะเป็นร้านน้ำร้านอาหารข้าวนะครับ
Nak jumpa betul nak kelik. Tu.
นี่ ไป เป็นร้านข้าวที่ผม มากินรอบที่แล้วนะครับ อืม ไป นี่ นี่จะเป็นสวน ก็จัดให้มาให้เราถ่ายรูปนะ ก็ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็ แค่ เพิ่มเติมคือบอลนี่นะครับเมื่อก่อนไม่มี <laughs> ไปกันต่อ ไปกันต่อ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยขายอะไรเนี่ยอ๋อขายน้ำ ของกินก็มี ไป ลูกชิ้น ส้มตำ ตำมะม่วง โอ้วันนี้คนเยอะ แน่นจัง ตรงนู้นนะครับที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่นะครับคราวก่อนผมมาไม่มีนะครับนู้น เป็นเขาเรียกอะไร ก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำนะครับเล่นตรงนู้นแหละ ไป นี่นะครับ นี่ก็เพิ่งสร้างนะครับผมมารอบก่อนไม่มี เป็นทางเดินนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับฝนเริ่มตกมาแล้วนะครับนิดนึงนะครับดูนะครับข้างหลังเนาะเด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ โอเคดูครับเป็นที่ใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างนะครับเดี๋ยว ครับเด็กๆขึ้นมาแล้วนะครับเอ้ย สัมภาษณ์กี่ เป็นไงบ้างเล่นน้ำเป็นไงบ้างสนุกไหม อ่ะพี่สนุกไหมพี่อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือถีบกันต่อนะครับ ก็เล่นน้ำเมื่อกี้ คนละสามสิบบาทนะครับประมาณสี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือถีบ ไปฝนก็ตก โปรยๆนะครับ อ่านี่นะครับผมขึ้นบนเรือถีบแล้วนะครับเรือถีบเป็ดนะครับ เอ นะ นี่ครับก็ อ่าคนละเอ้ยไม่ใช่คนละเลย เขาเรียกอะไรลำใช่ไหมเรือเนี่ยลำละหกสิบบาท นะขึ้นได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ลองดูบรรยากาศนู่นไปตรงนู้นไปไหนไปไหนไปไหน เออ เดี๋ยวเราขี่ไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ทุกคนที่นี่มีน้ำกัญชาสกัดสดขายด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสั่งมากินดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเมนู มีขนาดใหม่ห้าสิบห้าบาทนะครับนี่ขนาด ขนาดเดิมนี้ครับแปดสิบห้าบาทนะครับนี่เมนู เดี๋ยว เมนูมีอะไรมั่ง น้ำน้ำใบกัญชาคั้นสดและอาหารจากใบกัญชาที่ไม่เป็นสารเสพติดให้โทษจากแหล่งปลูกถูกกฎหมายน้ำใบกัญชาคั้นสด original น้ำใบกัญชาคั้นสดผสมน้ำทับทิมน้ำกัญชาผสมครีมโซดาน้ำ ผสมชามะนาวเอา original น้ำน้ำใบกัญชาคั้นสด original สอย่อย่อ เดี๋ยวมาลองนะครับผมผมสั่งไอ้น้ำกัญใบกัญชาสกัดสดรส original นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง โอเคนี่ครับบรรยากาศในร้าน ขึ้นข้างบนก็ได้เลยผมลองไปไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยกรุณาถอดรองเท้าโอโร นี่แหละที่ขี้เกียจ อืม
Batang ni nak dah.
Boleh. Kali pak. พี่พี่นายปะ นี่นะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างบน ชั้นสอง อืม นี่เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ นี่นะครับทุกคน น้ำกัญชามาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวอันนี้เป็นแก้วเล็กนะครับห้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็จะมีอีกขนาดหนึ่งเป็นแก้วใหญ่แปดสิบห้าบาทนะครับผมลองสั่งแก้วเล็กนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมนะครับเรามาเราเฮม ก็อร่อยดีนะครับ มันรสชาติมันมีมันมีแบบกลิ่นกัญชานิดนึงนะครับแล้วก็จะแต่ว่าจะหวานนะครับ ก็เหมือนอะไรอาจจะพูด แต่ว่ากลิ่นกัญชามีแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่ามันจะหวานมันรสชาติดีอร่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าจะพูด เหมือนรสชาติอะไรดีเนี่ย นี่ผมผมไม่รู้ว่าจะจะเปรียบกับอะไรดีนะแต่ว่าอร่อยนะครับอร่อย ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับต่อไปผมก็จะไปกินข้าวครับข้าวร้านที่เราผ่านมาตอนแรกนะครับที่ผ่านเข้ามานะครับตอนนั้นจะเป็นร้านข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวตรงนู้นนะครับไปเจอกันที่นู้นนะครับ นี่นะครับผมมาอยู่ที่ร้านร้านข้าวแล้วนะครับก็ได้สั่งข้าวไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอข้าวมานะครับเพราะว่าวันนี้ มีมีมีแค่ไก่นะครับอย่างอื่นหมดหมดนะเพราะว่าคนเยอะนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านนะครับนี่เป็นบรรยากาศร้านนะครับ ก็สวยอยู่ด้านหลังมันเป็นที่เราไปสั่งของครับนู่นมีน้ำ มีอาหารนะครับด้านหลังมันเป็นที่ สั่งของ นี่นะครับอาหารมาแล้วนะครับ กับข้าวมาแล้ว เป็นไก่ทอดกระเทียมนะครับแล้วก็ต้มยำไก่แล้วก็คะน้าปลาเค็มนะครับพอดีว่ามันเหลือแต่ไก่นะครับก็เลยสั่งมาแค่นี้นะครับ <laughs> นี่ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมออกข้างนอกแล้วนะครับก็ว่าจะกลับแล้วนะครับในบรรยากาศกลางคืนนะครับ ก็ มาถึงประมาณ บ่ายสามนะครับนี่ก็เขาอาซานมักริบตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พอจบเท่านี้นะครับก่อนจากไปนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>